รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศก็ง่าย ราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวได้เรทแลกเงิน สุดพิเศษถึง 31 สิงหาคมนี้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา 16:09 น.นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 น.ถึง 17 น.นะครับสำหรับวันพฤหัสบดีนี้ดำเนินรายการโดยคุณดวงพรอุดมทิพย์ผู้สื่อข่าวสายกระทรวงการคลังและผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับคุณดวงพรเข้าสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณดวงพรครับ
สวัสดีค่ะคุณยุสดิค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
เสียงคุณดวงพร
เนาะ
เบานิดนึงครับก็เดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นไทยก่อนเนาะตลาดหุ้นไทยกำลังวิ่ง <laughs> วิ่งกระฉูดนะฮะวันนี้ก็ดูดีนะครับเดี๋ยวไปดูตลาดหุ้นหาตลาดหุ้นก่อน
แหมก็เป็นไปทั่วโลกเพราะว่าคนเรา ลดมาหลายวันแล้วเนาะ
มันเป็นกลไกตลาด
มันก็ต้องไปกันบ้างล่ะ
มันเป็นกลไกตลาดเนาะเดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นไทยก่อนนะฮะเปิดตลาดมาในช่วงเช้านะครับ 9:58 น.พุ่งขึ้นไป 1,551.66 จุดนะครับแล้วก็มีลดลงมาเล็กน้อยแต่อยู่ในแดนบวกทั้งวันนะครับสูงสุดของวันเนี่ยนะครับอยู่ช่วงเช้านี่นะขึ้นไปช่วง 10:30 น.นะครับ ไปอยู่ที่ 1,554.65 จุดนะครับบวกได้ 13.77 จุดเสร็จแล้วก็ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยไปปิดตลาดนะครับก็ยังอยู่ในแดนบวกค่อนข้างดีอยู่ที่ 1,549.64 จุดนะครับช่วงบ่ายนี้เปิดตลาดมาก็วิ่งเหนือช่วงปิดตลาดช่วงเช้านะครับไปทำจุดสูงช่วงบ่ายนะครับอยู่ที่ 15:14 น.นะครับอยู่ที่ 1,551.65 จุดนะครับเสร็จแล้ววิ่งอยู่แถวนั้นแหละนะครับจนถึงขณะนี้เนี่ย ก็บวกอยู่ได้ 9.89 จุดนะครับอยู่ที่ 1,550.77 จุดบวกไป 0.64% นะครับมูลค่าการซื้อขายจนถึงขณะนี้นะครับ 60,803 จุด6 ล้านบาทเดี๋ยวผมงงนะ 60,803 ล้านบาทขึ้นละ 60,831 ล้านบาทนะครับ หุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด828 บริษัทปรับตัวลดลงไป708 บริษัทและไม่เปลี่ยนแปลง557 บริษัทนะครับ ก็วิ่งดีนะอย่างที่คุณดวงพรว่านะก็คือมันกลไกตลาดแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดู ที่บอกว่าตลาดอื่นเขาขึ้นเนี่ยเราไปดูตลาดอื่นก่อนนะตลาดอื่นนะครับในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์นะครับบวกไป 0.83% S&P 500 บวกไป 0.82% นะครับ NASDAQ บวกไป 0.92% ตลาดยุโรปก็บวกสวยนะครับแดกเยอรมันขึ้นมาบวกไป 0.79% ฟุตซี่100ของอังกฤษนะครับบวกไป 0.13% ก็น้อยกว่าเขาเนาะ CAC 40 นะครับบวกไป 0.61% นะครับ เดี๋ยวเราโดดข้ามโอ้โหอาร์เจนตินาบวกไป 3.85% ยุโรปส่วนใหญ่บวกนะครับมีสวิตเซอร์แลนด์ลบไป 0.20% นะครับ มีปิดตลาดด้วยนะเดี๋ยว มองไม่เห็นปิดตลาดนะครับไปดูภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับออสเตรเลียบวกไป 1.06% นะครับ ส่วนนิวซีแลนด์ NZX 50 Gross บวกนิดหนึ่ง 0.09% นะครับจีนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตบวกไป 0.34% นะครับ CSI 300 บวกไป 0.15% ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับบวก 1.83% นะครับอินโดนีเซียจาการ์ตาคอมโพสิตบวกไป 1.78% นะครับเซ็นเซ็กของอินเดียบวกไป 1.10% ญี่ปุ่นนะครับนิเคอิ225 บวกไป 0.58% โทปิกบวกไป 0.82% มาเลเซียนะครับ KLCI บวกไป 0.52% นะครับฟิลิปปินส์คอมโพสิตบวกไป 1.55% นะครับ Straits Times สิงคโปร์บวกไป 1.39% นะครับคอสปีเกาหลีใต้บวกไป 1.07% คอสแดกบวก 0.79% ไต้หวัน Weighted Index นะครับบวกไป 0.65% ก็บวกกันหมดเนาะจริงๆแล้วไทยบวกน้อยกว่าเขาด้วยนะไทยบวกแค่ตอนนี้บวก 9.63 จุดนะฮะ <coughs> บวกไป 0.62% เดี๋ยวนับก่อนมีใครมั่ง
ก็ยังบวกไง
<laughs> นับก่อนออสเตรเลียบวก 1% กว่านะครับฮ่องกงบวก 1% กว่าอินโดนีเซียบวก 1.78 เกือบ 2% นะอินเดียก็บวก 1% กว่านะครับฟิลิปปินส์บวก 1% กว่า Straits Times สิงคโปร์บวก 1.39 ก็ 1% กว่าเกาหลีใต้คอสปีก็บวก 1% กว่าไทยก็แสดงว่าบวกครึ่งแบบกึ่งๆนะตอนนี้เหลือบวก 0.54% แล้วนะครับ ก็โอเคละตามเพื่อนนะอันนี้กลไกตลาดนะคุณนงพรเดี๋ยวเราไปดู อะไรดี ดูนิดนึงประชาสัมพันธ์เดี๋ยวลืมนะครับ ยาวนิดนึงออมสินนะครับประกาศช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยซึ่งยาวแต่สำคัญนะบอกช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยกว่า 7.5 แสนราย 750,000 รายนะครับมูลค่าหนี้นะครับ กว่า 50,000 ล้านบาทให้พักหนี้แบบไม่ต้องส่งเงินนะครับงวดพักทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนานสุด 6 เดือนเริ่มงวดแรกกรกฎานี้นะครับคุณวิทัยรัตนากรนะครับผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับบอกว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้สถาบันการเงินของรัฐออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยการพักหนี้แก่ผู้ที่ได้รับการ ผลกระทบจากมาตรการควบคุมและการป้องกันการเผยแพร่ระบาดของโควิด -19 ธนาคารออมสินนะครับตระหนักถึงความเดือดร้อนของลูกหนี้กลุ่มที่เป็นลูกค้ารายย่อยจึงออกมาตรการพักหนี้นะครับสูงสุด 6 งวดพักชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์ยากลำบากนะครับซึ่งจากฐานข้อมูลลูกค้าสินเชื่อธนาคารนะครับประเมินว่าจะสามารถช่วยเหลือลูกค้า ที่มีสิทธิ์พักหนี้ตามมาตรการนี้ได้จำนวนมากถึงกว่า 750,000 รายนะครับเป็นยอดหนี้คงเหลือประมาณนะครับมากกว่า 50,000 ล้านบาทนะครับมาตรการพักชำระหนี้สินเชื่อรายย่อยที่มีวงเงินกู้นะฮะไม่เกิน 200,000 บาทและไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบทำให้ต้องเลิกกิจการถูกเลิกจ้างขาดรายได้นะครับยกเว้นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับโดยพักเงินงวดผ่อนชำระให้สูงสุด6งวดนะครับตั้งแต่งวดเดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาคม 2564 หลังจากนั้นเมื่อสิ้นสุดระยะการพักชำระหนี้ให้กลับมาจ่ายเงินงวดตามเงื่อนไขเดิมนะครับโดยเงินต้นและดอกเบี้ยที่ได้พักไว้ จะถูกนำไปรวมชำระในงวดสุดท้ายของสัญญาเงินกู้นะครับหรือข้อตกลงที่ทำไว้กับธนาคารในช่วงระยะเวลาพักหนี้ไม่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระและไม่ส่งผลต่อข้อมูลเครดิตของลูกค้า รวมถึงไม่มีดอกเบี้ยผิดนัดชำระและค่าปรับใดๆนะครับโดยธนาคารแบ่งความช่วยเหลือเป็น2เฟสนะครับเฟสแรกเริ่มวันที่ 25 กรกฎาคมและเฟสที่ 2ช่วงเดือนสิงหาคมลูกค้าจะทยอยได้รับ SMS นะครับหรือการแจ้งทางแอป MyMo นะฮะ ให้สามารถกดรับสิทธิ์เพื่อขอพักชำระหนี้อย่าลืมนะต้องไปกดด้วยนะกดรับสิทธิ์เพื่อขอพักชำระหนี้ผ่านแอป MyMo นะฮะ MYMO จนเสร็จสิ้นกระบวนการกรณีที่ลูกค้ายังไม่มีแอปนะครับสามารถไปดาวน์โหลดและลงทะเบียนใช้งานด้วยตนเองหรือติดต่อธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ มาตรการพักชำระหนี้ลูกค้าสินเชื่อรายย่อยในครั้งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของชุดมาตรการพักชำระหนี้ทั้งหมดที่ธนาคารออมสินประกาศให้ความช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มต่างๆอาทิเช่นนะครับ 1 มาตรการพักชำระหนี้2เดือนแก่ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME ที่ทางราชการประกาศให้ปิดกิจการ ให้สิทธิ์พักชำระหนี้ทั้งนายและนายจ้างและลูกจ้าง 2 นะครับมาตรการพักชำระหนี้6เดือนแก่ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจ SME ประเภทกิจการร้านอาหารโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์และเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะครับ 3 มาตรการมหกรรมแก้หนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษา 4 นะครับมาตรการแก้หนี้สำหรับลูกค้าทั่วไปที่ประสบปัญหาชำระเงินงวดนะครับอันเนื่องจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่รัฐบาลขอนะเดี๋ยวผม อย่าเพิ่งคุยภาพรวมเลยแล้วก็โดดข้ามไปเรื่องประเทศไทยนะมีประเทศไทยนิดนึง แต่เดี๋ยวผมหาไม่เจอเอาเจอแล้ว นะฮะประเทศไทยนะฮะอันนี้เขาบอกว่าแบงก์ชาติประเทศไทยกำลังชั่งน้ำหนักในการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อผู้บริโภคนะครับบอกว่าแบงก์ชาติไทยนะครับกำลังมีการอภิปรายกันในเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อผู้บริโภคบางส่วนนะครับเพราะว่า ความกลัวที่ว่าธนาคารพาณิชย์จะปฏิเสธผู้ขอกู้เงินที่มีความเสี่ยงสูงและผลักดันพวกเขาไปสู่สินเชื่อนอกระบบนะครับอันนี้เป็นการพูดของผู้ช่วยผู้ว่าการแบงก์ชาติประเทศไทยในวันพุธที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับนายประยุทธ์จันทร์โอชาเรียกร้องให้แบงก์ชาติของประเทศไทยทำการทบทวนเพดานอัตราดอกเบี้ยสำหรับเครดิตการ์ดและสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับที่จะไปช่วยผู้กู้ยืมเงินและแก้ปัญหาระดับหนี้สินครัวเรือนสูงนะครับซึ่งเป็นการดำเนินการที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อธนาคารพาณิชย์นะครับ ผู้ช่วยผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับคุณธัญนิตนิคมการนะฮะบอกว่าพวกเรายังคงมีการพิจารณาว่าเราจะทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะครับเราได้มีการมองไปที่ข้อดีและข้อเสียนะฮะอันนี้พูดในระหว่างการแถลงข่าวนะครับบอกว่าถ้าหากว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำลงผู้กู้มีความเสี่ยงสูงนะฮะผู้ซึ่งจ่ายอัตราดอกเบี้ยสูงอยู่แล้วจะถูกผลักดันให้ออกไปจากระบบการเงินไปสู่สินเชื่อนอกระบบผู้ซึ่งมีการให้กู้ที่อัตราดอกเบี้ยสูงอย่างมากๆนะฮะ ในปีที่ผ่านมาแบงก์ชาติได้มีการปรับลดเพดานอัตราดอกเบี้ยสำหรับ credit card นะฮะไปอยู่ที่ระดับ 16% ต่อปีจากระดับ 18% ต่อปีและสินเชื่อส่วนบุคคลไปอยู่ที่ระดับ 24% ถึง 25% จากระดับ 28% เพื่อที่จะช่วยผู้กู้ยืมเงินให้รับมือกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ในไตรมาสนี้นะครับแบงก์ชาติถูกคาดว่าจะมีการประกาศกฎระเบียบในเรื่องเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมของธนาคารพาณิชย์ซึ่งมันจะมีความยุติธรรมและสะท้อนให้เห็นถึงต้นทุนที่แท้จริงที่เกิดขึ้นกับธนาคารพาณิชย์นะครับคุณธัญนิตผู้เสริมคุณดวงพร นี่ เป็นเรื่องคุณดวงพรโดยตรงนะกระทรวงการคลัง ผมมองอย่างนี้นะคุณดวงพร คือ ไปดู credit card เมืองนอกนะ อัตราดอกเบี้ย credit card เมืองนอกเนี่ยมันจะอยู่ที่คือมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะแล้วเขามีการต่อสู้กันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอัตราดอกเบี้ยต่ำอย่างเงี้ยมาผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวอาจจะไป search ดูสักครู่หนึ่งนะฮะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายมันต่ำมันก็ไปดึงอัตราดอกเบี้ยอื่นต่ำลงด้วยรวมทั้งอัตราดอกเบี้ยจดจำนองกู้บ้านอะไรต่ออะไรเงี้ยเราก็เห็นซึ่งมันทำให้ตลาดบ้านสหรัฐร้อนแรงเพราะอะไรเพราะว่าหลายอย่างนะมันมี bottleneck ทางด้าน supply เรื่องไม้ราคาสูงอะไรเงี้ยคนงานไม่มีนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะเวลาอัตราดอกเบี้ยนโยบายมันถูกกดให้ต่ำซึ่งขณะนี้มันต่ำอยู่ของสหรัฐนะ0ถึง 0.25 เนี่ยมันไปดึงเอาอัตราดอกเบี้ยจดจำนองต่ำด้วยนะฮะมันเป็นกลไกของตลาดเงินอะ ทีนี้เนี่ยในส่วนที่เวลาอัตราดอกเบี้ยนโยบายมันต่ำเนี่ยมันดึงเอาอัตราดอกเบี้ย credit card ต่ำด้วยนะในเมืองนอกเนี่ยส่วนเมืองไทยเนี่ยเขาประกาศปักเอาไว้เลยว่ามันอยู่ที่ตรงนั้นมันไม่เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยอื่นซึ่งผมก็งงไม่รู้ว่าทำไมนะครับถ้าเผื่อถามผมนะสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย 25% นี่อย่างกับแขกให้กู้อ่ะมันสูงมากบอก 24-25% จาก 28% เนี่ย มันสูงมากนะคืออันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าสินเชื่อส่วนบุคคลของประเทศไทยนะแต่ไม่ว่าจะเป็น credit card หรือสินเชื่อส่วนบุคคลอื่นๆเนี่ย มันดูเหมือนกับว่ามันไม่เห็นเกี่ยวกับไอ้ตลาดเงินเลยคือเขาประกาศ fix ไว้ตรงนั้นนะทีนี้เนี่ย ผมเคยอันนี้ยอมรับนะคุณดวงพรผมเคยอยู่ธนาคารแล้วก็เคยทำบริษัทสินเชื่อด้วยทีนี้เนี่ยข้อถกเถียงของธนาคารพาณิชย์ก็คือว่า นะฮะสินเชื่อส่วนบุคคลกับสินเชื่อ credit card เนี่ยมันเป็นสินเชื่อแบบไม่มี หลักทรัพย์ค้ำประกันนะฮะมันเป็นสินเชื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรสินเชื่อตาม cash flow อ่ะคือสินเชื่อ Credit card เนี่ยเขาคำนวณจากรายได้แล้วก็ให้ประมาณเท่าไหร่5เท่ารายได้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วเวลาคุณไม่จ่ายเนี่ยเขาก็ฟ้องร้องก็มีการฟ้องร้องคุณแล้วไปยึดอะไรต่ออะไรซึ่ง บริษัท credit card เดี๋ยวปิดชื่อไปแล้วกัน <laughs> ไม่บอกว่าผมทำให้ธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งนะเป็นบริษัท credit card นี่คุณไปยึดหม้อไหอะไรวิทยุอะไรมาเต็มบริษัทเลยแล้วผมก็ถามเขาว่าตอนแรกเดินเข้าไปงงนึกว่าแบบว่า <laughs> นึกว่าเขาเปิดร้านขายปรากฏว่าไปยึดมาไอ้วิทยุแบบสมัยก่อนเนี่ยนะฮะที่มันเอามือถือได้แล้วมันมีลำโพงอะไรเงี้ยนะครับหรือหม้อหุงข้าวอะไรเงี้ยไปยึดเขามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคือกลับมามองดูเนี่ยประเด็นที่หนึ่งผมยังงงอยู่ว่าทำไม อัตราดอกเบี้ย credit card เมืองไทยเนี่ยมันดูเหมือนกับว่ามันประกาศ fix อ่ะมันไม่เชื่อมโยงกับอัตราดอกเบี้ยในตลาด2มันสูงมากนะพวกถ้าเผื่อมองถึงสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยทีนี้แบงค์ <coughs> พาณิชย์เขาบอกว่าพวกนี้มันความเสี่ยงสูงเพราะว่าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่นะฮะแต่ลองไปดูดิว่าNPL นะครับหรือหนี้เสียของสินเชื่อมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะเขาบอก ระดับที่รับได้คือ acceptable level อยู่ที่ไม่เกิน 5% 5% นี่สูงมากแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าไม่เกิน 5% เนี่ยมันผมคิดว่ามันพอๆกับสินเชื่ออื่นๆนะอันนี้ ไม่ได้ว่าแบงก์ชาตินะแต่ว่าน่าจะไปดูจริงๆว่าทำไมมันไม่เหมือนกับต่างประเทศนะทีนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่พูดถึงนะฮะซึ่งฝรั่งเนี่ยฝรั่งคืออเมริกันที่ผมเห็นผมเคยเห็นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ credit card สหรัฐนี่อยู่ที่ 6% เงี้ย 6.8% ซึ่งเราว่ามันต่ำอันนั้นเป็นช่วงก่อนวิกฤตด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งเราว่ามันต่ำนะทีนี้เนี่ยมันก็มีคนอเมริกันจำนวนหนึ่ง ที่ ใช้สินเชื่อจากบัตรเครดิตเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้นะฮะคนไทยก็มีนะที่ใช้สินเชื่อจากบัตรเครดิตไปทำอย่างอื่นแต่ดอกเบี้ยบานตะไทเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่พูดนะฮะยังไงก็ตามเนี่ย อีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือ ธนาคารพาณิชย์เนี่ย นะฮะในช่วงนี้อันนี้ก็ต้องมองอย่างเป็นธรรมนะธนาคารพาณิชย์ในช่วงที่เศรษฐกิจมันขาลงแบบนี้ธนาคารพาณิชย์ก็ ประสบ ยังไงอะ ประสบผลกระทบด้วยเพราะว่าอะไรเพราะธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันอยู่ในสังคมเศรษฐกิจนะฮะเวลาเศรษฐกิจประเทศ มันแย่ลงแบบเนี้ยมันขาลงหรือมันถล่มลงไปแบบเนี้ยนะฮะธนาคารพาณิชย์เองเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบโดยตรงอ่ะนะทีนี้เนี่ยปัจจัยที่แบงก์ชาติน่าจะพูดก็คือว่าคือเขาแย่อยู่แล้วนะพูดจริงธนาคารพาณิชย์ถ้าเผื่อสมมุติว่าไปดูในเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปกดอัตราเบี้ยให้ต่ำลงว่างั้นเถอะนะฮะมันจะส่งผลกระทบต่อธนาคารพาณิชย์นะฮะทีนี้ <laughs> ก็แปลกนะคือธนาคารพาณิชย์ในช่วงที่ผ่านมานะตั้งแต่ที่มีท่านนายกออกมาพูดนะฮะบอกว่าจะลดเพดาน อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะแต่ว่า หุ้นธนาคารพาณิชย์ช่วงนั้นเนี่ยถล่มลงไป นะฮะแต่ว่า <coughs> ช่วงนี้เนี่ยมันฟื้นขึ้นมาแหละเดี๋ยวผมพยายามดูผมดูไม่ได้มันนั่นไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมไม่ดูเข้ามาแล้ว แต่ว่ายังมาไม่หมดเราไปดูในคอมพิวเตอร์ดีกว่าแป๊บหนึ่งนะฮะ ธนาคารพาณิชย์นะฮะ วันนี้เนี่ย ขึ้นละBBL นะครับบวกไปถึง 2.50 บาทนะบวกไป 2.45% นะครับ KBank บวกไป 2.50 บาทเหมือนกัน 2.38% นะครับ SCB ไทยพาณิชย์บวกได้ 4 บาทสลึงเลยนะครับ 4.66% ซึ่งก็แปลกนะอาจจะเป็นข่าวนี้ก็ได้เหมือนกับว่าถ้าฟังข่าวของแบงก์ชาติเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ขึ้นหรอก ไม่ลดหรอกอัตรา สินเชื่อส่วนบุคคลนะคือพวก credit card อะไรพวกนี้นะฮะมันอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ประกอบกับนะฮะ หุ้นตลาดหุ้นส่วนใหญ่มันขึ้นไปหมดด้วยแต่ว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ยขึ้นแบบดีกว่าตลาดเยอะเลยอย่างไทยพาณิชย์ขึ้น 4% นี่มันเยอะมากแต่ว่าอย่างว่าเขาลงมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมนิดนึงนะครับ ภาพรวมนะครับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียปรับตัวสูงขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้นะครับพันธบัตรนะครับต้องเยียวยาความสูญเสียคือทัศนะอารมณ์มันประหลาดอ่ะคือเมื่อวานตลาดหุ้นถล่มนะทั่วโลกเนื่องจากกลัวนะครับการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์ไป คือสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยกระแสข่าวบอกว่า ตลาดสลัดหลุดความกลัวเฉยเลยคือ มันมีเหตุผลมันเป็นนกลไกตลาดเลยนะนักวิเคราะห์ก็บอกว่าบางทีตลาดเนี่ย หาข้ออ้างในการจะขายทำกำไรอ่ะโดยเฉพาะยิ่งตลาดในสหรัฐอเมริกานะคือ ระดับราคาหุ้นมันสูงมากแล้วอ่ะนะทีนี้เนี่ย พอมันมีอะไรสักอย่างขึ้นมาก็ฉันขายทำกำไรไว้ก่อนนะคือยังไงอ่ะสตพเป็นหนึ่งทีก่อนนะฮะเสร็จแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ย ลักษณะนี้มันแสดงให้เห็นว่านะอันนี้ผมคิดเอาเองนะคือ ความกลัว ของการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า คือมองแล้วเนี่ย ดูเหมือนกับว่ากระแสของนักวิเคราะห์มองว่ามันกระทบตลาดเอเชียนะครับแต่ว่าถ้าเรากลับไปดูตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับอันนี้เป็นมองดูในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนี้ผมท่านผู้ฟังที่ดูทาง YouTube ผมเอาภาพขึ้นให้ดูนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มรายวันในประเทศสหรัฐอเมริกาเพิ่ม 56,525 คนนะครับเสียชีวิตเพิ่ม 416 คนอันนี้ดูอเมริกาประเทศเดียวแล้วกันนะครับคือ กระแสที่ออกมาตอนแรกเนี่ยบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสหรัฐมันลดลงไปเนื่องจากการฉีดวัคซีนจำนวนมากนะครับซึ่งมันก็จริงอ่ะนะฮะถึงกับมีรัฐแคลิฟอร์เนียบอกเลิกใส่หน้ากากได้อะไรเงี้ยนะครับแต่เมื่อวานมีข่าวบอกว่าให้กลับมาใส่หน้ากากใหม่นะครับ กระแสข่าวตอนแรกบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสที่เพิ่มขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาไปเพิ่มในกลุ่มก้อนของคนที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีนซึ่งมันก็มีเหตุมีผลนะคุณไม่ฉีดวัคซีนคุณก็เลยมีโอกาสติดเชื้อมากขึ้นนะฮะแต่จำนวน 56,000 คนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจาก 3,500 เยอะมากนะฮะเดี๋ยวต้องมันทำให้ต้องสงสัยอะว่าต้องกลับไปดูจริงๆแล้วเนี่ย มันจริงหรือเปล่าว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยมันเนื่องมาจากกลุ่มก้อนของคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือแม้กระทั่งฉีดวัคซีนแล้วมันก็ติด นะโดยเฉพาะงี้ไอสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะฮะอันนี้คงต้องสืบต่อไปแต่ว่าจำนวนคือข้อเท็จจริงคือจำนวนการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาในสหรัฐอเมริกามันกลับมาเพิ่มสูงอีกครั้งหนึ่งส่วนประเทศไทยนะฮะอันดับ50แล้วนะครับจำนวนการเพิ่มนะครับ24ชั่วโมงที่ผ่านมา 13,655 คนเสียชีวิตเพิ่ม87คนนะครับ ถ้าเพิ่มแบบนี้นะหมื่นกว่าคนเนี่ยนะ 13,000 นี่เยอะมากนะผมว่าเลข4ไม่ห่างอ่ะแล้วอาจจะไต่2อันดับด้วยนะฮะในวันพรุ่งนี้ นะฮะไปดูภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะฮะบอกว่า ไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนสำหรับการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วนี้ในตลาดหุ้นหรือการถอนออกไปในวันศุกร์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่านะครับการศึกษาในวันพุธที่ผ่านมาจะแสดงให้เห็นว่าวัคซีนของทั้งบริษัทไฟเซอร์และแอสตราเซเนกามีประสิทธิภาพในการรับมือกับเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับเขาบอกว่าช่วงขณะไหนอันนี้นักวิเคราะห์นะผู้จัดการ portfolio ที่บริษัท Tribeca Investment Partner ในซิดนีย์ออสเตรเลียพูดนะครับชื่อคุณจูนไบลูนะน่าเป็นคนจีนบอกว่าในช่วงขนาดใดขนาดหนึ่งนักลงทุนจะมองหาเหตุผลในการขายทำกำไรบางส่วนนั่นและนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นนี่กลไกตลาดเนอะก็คือราคามันสูงอยู่แล้วนะครับพอถึงจุดหนึ่งนี่เกิดการถล่มกลัวนี่ก็เป็นพฤติกรรม ฝูงสัตว์นะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพฤติกรรมที่ว่าฝูงสัตว์ตัวแรกที่พลิกตัวก่อนได้กำไรสูงสุดนะฮะ จู่ๆนะครับก็บอกว่าตลาดก็เกิดมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อทิศทางการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับแต่สิ่งที่เรามองเห็นเมื่อเทียบกับ 12 เดือนที่ผ่านมามันคือมันมีวัคซีน 2-3 อย่างที่มีความสามารถที่จะใช้การได้และในที่สุดแล้วเราจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้คือเขายังมองดีอยู่นะครับบอกว่า ช่วงสรุปมาคือช่วงของจุดจบของการระบาดเนี่ยอยู่ใกล้กว่าเมื่อ 12 เดือนที่ผ่านมาพูดมันก็จริงนะแต่ว่าใกล้จริงหรือเปล่าผมว่ายังสรุปไม่ได้นะ โอเคผมขอข้ามไปก่อนนะครับก็ อย่างที่ว่านะครับช่วงต้นชั่วโมงนะครับมีข่าวบอกว่ามีนักกีฬานะครับติดเชื้อไวรัสนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเปิดการแข่งขันแล้วนะครับในข่าวจากรอยเตอร์นะครับบอกว่านักแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชายจากประเทศสหรัฐอเมริกาถูกตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้สำนักข่าว NBC รายงานนะครับบอกว่า สมาชิกทีมวอลเลย์บอลชายหาดชายของสหรัฐอเมริกาถูกตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่นานจากหลังจากที่เดินทางไปถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับโดย เขาอ้างว่าเขาบอก brother ซึ่ง brother ภาษาอังกฤษมันแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวนะครับNBC นะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่แย่แล้วบอกว่าควรที่จะให้เขา ควรที่ให้เขาลงการแข่งขันจะแข่งได้ไง <laughs> ติดเชื้อชื่อเทเลอร์ครับนะคืออาจจะติดเชื้อแต่ไม่มีอาการก็ได้นะครับสมาชิก2คนของทีมยิมนาสติกของประเทศสหรัฐอเมริกาในผู้หญิงนะฮะตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยนะครับแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับไม่คาดว่าจะได้ ถูกส่งเข้าทำการแข่งขันนะครับ ก็เริ่มค้นพบนะโดยเฉพาะยิ่งจากสหรัฐนี่3คนแล้วเมื่อกี้นี้ก็บอกว่าทีมแข่งยิงเป้าบินนะฮะของสหรัฐตอนต้นชั่วโมงบอกว่าก็มีด้วยนะฮะรู้สึกจะเป็นผู้หญิงนะฮะสำหรับเรื่องอื่นๆนะประเทศเวียดนามบอกว่าเริ่มต้นทำการผลิตวัคซีนเชื้อไวรัสโควิด -19 ของประเทศรัสเซียนะสปุกนิก 5 นะฮะเป็นล็อตแรกเป็นล็อตทดสอบนะฮะอันนี้เป็นการแถลงข่าวของ RDIF Sovereign Fund ของประเทศโซเวียตของประเทศรัสเซียทันโทษนะครับแล้วก็บริษัทยาของประเทศเวียดนามนะฮะ วาไบโอเทคนะฮะในวันพุธที่ผ่านมา บอกว่าล็อตแรกนะครับพอผลิตแล้วนะครับก็จะเอาส่งไปประเทศรัสเซียเพื่อไปตรวจคุณภาพก่อนนะฮะเป็นสุ่มนะฮะ กระทรวงสาธารณสุขเวียดนามนะครับรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ 5,358 รายในวันพุธที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจาก 4,795 รายในวันอังคารนะครับ มีจำนวนเวียดนามมีจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสสะสม 68,177 รายและเสียชีวิต 370 คนจนถึงขณะนี้คืออย่าลืมนะเวียดนามประชากรเยอะกว่าเราตั้งเยอะนะครับ ไต้หวันนะครับจากไทเปนะครับบอกว่ามีสมาคมพุทธนะครับไปลงนาม นะกับบริษัทไบโอเทคซื้อวัคซีนนะครับ ทำให้การสั่งซื้อไบโอเทคของไต้หวันเป็น 15 ล้านโดสนี่เขาซื้อแล้วเขาไปอุทิศให้กับรัฐบาลเพื่อไปฉีดประชาชนนะก็มีบริษัทอื่นๆนะครับรวมทั้ง บริษัทFoxconn กับ TSMC Foxconn นี้รับจ้างผลิต โทรศัพท์ iPhone ให้ Apple ก็ไปซื้อวัคซีนด้วยนะรวมกัน 10 ล้านโดสแล้วก็ซื้อเสร็จก็ให้รัฐบาลไปฉีดนะฮะมุมไบประเทศอินเดียนะครับมันบอกว่ามีการรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเขาบอกว่านับน้อยไปไม่ถูกนะครับก็เลยเพิ่มขึ้นอินเดียก็ยังคงค่อนข้างที่จะแย่นะครับเขาบอกว่ามีการรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโควิด 3,998 คนนะหลังจากที่มีรัฐหนึ่งออกมาแก้ไขข้อมูลบอกว่า นับขาดไปนะครับบอกว่านะครับ เมืองมหาราชตรานะครับซึ่งอยู่ เป็นที่อยู่ของเมืองหลวงทางด้านการเงินของมุมไบนะครับได้มีการรายงานผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโควิดจำนวน 130,753 คนนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดของประเทศอินเดียอยู่ที่ 480 คนนะครับก็มีการรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม 3,509 คนคือนับขาดไป นะครับออสเตรเลียออกมาเตือนว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จะพุ่งสูงขึ้นถึงแม้ว่ามันจะมีการล็อกดาวน์มาเป็นระยะเวลา1สัปดาห์คือ ในเนื้อข่าวนี้นะครับบอกว่าออสเตรเลียเนี่ย มีอัตราของการฉีดวัคซีนน้อยอ่ะเพราะฉะนั้นเขาไปพึ่งพิงการล็อกดาวน์ซึ่งมันก็ดีนะ <laughs> เพราะว่า ดูนะมีประชากร25ล้านคนนะแต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสเนี่ยน้อยมากแล้วเวลาเขาติดเชื้อพบผู้ติดเชื้อนี่เขาปิดเลยล็อกดาวน์นะฮะ มีบทความที่น่าสนใจมากแต่หมดเวลาแล้วนะฮะคือเรื่องทิศทางของธนาคารกลางของกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่นะมีว่าไว้ประเทศต่างๆซึ่งมันก็ทำให้เราประหลาดใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีประเทศจำนวนมากเลยนะฮะมีการปรับนโยบายการเงินไปสู่ภาวะเข้มงวดแล้วนะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วรวมทั้งประเทศเอาไล่ไปนะมีรัสเซียบราซิลนะครับ มีเม็กซิโกนะครับ จีนเองก็ปรับนโยบายการเงินเข้มงวดค่อยๆทำนะแต่ว่าหลังจากมันมีความ ยวบยาบในตลาดก็เลยทำให้กลับมาอ่อนอีกครั้งหนึ่งโดยการปรับลดสำรองเงินสดธนาคารนะครับ ก็มีหลายๆประเทศแอฟริกาใต้ยุโรปตะวันออกนะครับแล้วพูดถึงประเทศไทยด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองไปอ่านเอาเองแล้วกันนะครับตอนนี้หมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เบรก2มาคุยเรื่องเมืองไทยกับคุณ ดวงพรสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต กรุงไทยวาร์ปเมื่อโอนเงินจาก Interwallet ทำรายการได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมง พิเศษวันนี้ฟรีค่าธรรมเนียม เมื่อโอนเงิน 4 สกุลหลัก สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฮ่องกง และสิงคโปร์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่กรุงไทย .com หรือโทร 02 111